ไป อ้าว นี่เราต้องใส่ฟิลเตอร์ก่อน เนี่ยมันทำไมมันใส่ฟิลเตอร์แล้วมันหลุดอ่ะ มันต้องทำไงอ่ะ
ก็ได้แล้วนะ
แต่แบบกดออกปุ๊บมันจะหลุดเลย
ไม่ก็ไม่ต้องกดไง
แต่เดี๋ยวก็ต้องกดคอไปหาพี่วอ
อุ้ย
โอ้ไวมาก
เท่าไหร่ละ
20,000
เวอร์เฮ้ยเยอะมาก
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ
วันนี้ก็มีเกรสพิเศษ
มันทำยังไงวะ
นี่ไงไหน เฮ้ย
มันยังไม่รับอ่ะ
มาแล้ว
เออมันต้องใส่ฟิลเตอร์ปะ
ชาร์จแบตอยู่ตรงเนี้ยมันมืดอ่ะ ฮัลโหล
เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับตอนสุดท้ายของพวกเรา
จริง เล่นปูนอะไรเงินยังไงกันบ้าง
แรมปูหลอก
เขางงปะ
รับปู
เออ เขาจะงงปะ
ชู
ให้เราต้องฟังเพลงข้างกันก่อน กำลังอิน
ทุกคนถึงแม้ว่า มันจะสั้นน่ะแต่ มันปลื้มปิ่มไปด้วย ความรู้สึกนะผมว่ามีความสุข อ่ะทีนี้จะพูดอะไรกันดีกับ คนดูทุกคนนะครับ
แป๊บนึงเดี๋ยว
ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเรายังไม่อาบน้ำนะครับ หัวแข็งกัน
ใช่ตั้งแต่เช้าอ่ะ ทำผมตั้งแต่ 10 โมง
คุณรู้เท่าไหร่นะ
30,000
30,000 กว่า
ฟินแต่จบแบบงมงมโอ้ยงงงงนี่งมงมมาแล้ว ทุกคนเปิดประเด็นเลยไหม เปิดประเด็นเลยดีไหม
อ่ะ ก็ หลายๆคนน่ะ เขาก็แบบ ก็คาดหวังเยอะอะเนาะ แต่เราพูดถึงเรื่องซีรีส์วันนี้ก่อนดีกว่า สำหรับ ตัวหยิ่นเอง ซีนไหนที่คิดว่า ดูแล้วแบบ ปลื้มมากเลยสำหรับวันนี้สำหรับ EP 8
ตัวสำหรับตัวผมเองผมชอบซีนจบมากๆเลย
เพราะอะไร
เพราะว่าซีนจบมันเป็น feel อบอุ่นมากๆอ่ะพอด้วยความที่ใส่ sound บวกกับการแสดงกับคำพูดคำจาและสิ่งที่พวกเขาผ่านกันมามัน แล้วยิ่งกับย้อนไปตั้งแต่ตอนต้นให้ถึงไอ้นี้มันยิ่งรู้สึกแบบอบอุ่นกว่าเดิมอ่ะมันบวกกับมันเป็น part สุดท้ายของพวกเราจริงๆแล้วมัน
สุดท้ายแต่ ไม่อะไร
ไม่ท้ายสุดอยู่แล้วครับ
อ่ะถูกต้องเฮ้ย ในอีกแล้วนะคุณหยิ่นเนี่ยอ่ะถามคุณวอบ้างดีกว่าว่าสำหรับ EP 8วันนี้ชอบซีนไหน
อืม เหมือนกันเลยผมก็ชอบซีนสุดท้ายเหมือนกัน ตอนแรกมันจะไม่ มันก็จะจบไปแบบ ยังไงอ่ะจะจบแล้วนะแต่ว่า
ดื้อ
พอมันมีซีนแบบย้อนกลับไปอ่ะมันเหมือนว่าตัวละครมันได้ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะแล้วอ่ะ มันก็เลยทำให้ รู้สึกผูกพันกับตัวละครมากเลย เออ แล้วก็จบ เป็นการจบที่แบบผมรู้สึกว่าโอเคมากดีมาก
ๆเป็นการจบที่ดีสำหรับซีรีส์สั้นของพวกเราเลยอ่ะ
จบดีมากเลยนะ คือเป็น4ตอนที่ทำให้หลายๆคนแบบ อินแล้วก็เชื่อว่าแบบวีกับมาร์คมีตัวตนจริงๆคิดว่า
ใช่
กระแสตอบรับครั้งนี้กับการขึ้นอันดับ1เทรนโลก คือมันที่สุดของชีวิตแล้วแหละ อยากรู้ว่าแบบความรู้สึกของวอกันดีกว่าว่า มันปลื้มใจภูมิใจขนาดไหนกับครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราแบบได้อันดับ1เทรนโลกอะไรเงี้ย แล้วก็1 ล้านทวิต1 ล้านกว่าทวิต
เหมือนได้เหรียญทองโอลิมปิกอ่ะ
จากคราวที่แล้วยังบอกได้เหรียญเงินใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ คือมันโอ้ที่สุดในชีวิตแล้วอะ ไม่คิดว่า จะได้มีส่วนร่วมกับอะไรที่มันเป็นสากลขนาดเนี้ยระดับโลกขนาดเนี้ย มันไปไกลมากเลย มัน
อ่ะสำหรับหยิ่นล่ะ
ไกลมากจริง
สำหรับหยิ่นเป็นไงความรู้สึกต่างๆ
มันดีใจจนพูดไม่ออกเลยอ่ะเราทั้งหมด3คนที่อยู่ ในห้องนี้มัน ยิ้มไม่หยุดเลยนะตั้งแต่พอเราเห็น
มีคนร้องไห้ด้วยได้ข่าว
พอ
มีคนร้องไห้ด้วย
ขึ้นทวิตเตอร์อันดับหนึ่งในไทยแล้วก็
มีคนร้องไห้ด้วย
คือมันดีใจแล้วอ่ะแล้วอย่าง ผมไม่ได้คาดหวังก็คาดหวังแหละอยากให้มันได้ที่หนึ่งอ่ะแต่แบบ
เราก็ไม่คิดอ่ะ
ผมเชื่อว่ามันยากอ่ะมันยากแล้ว ค่อนข้างมันปลื้มปิติมันปลื้มใจที่ทุกคนรักพวกเราจนทำให้มันเกิดขึ้นนะครับ ดีใจจริงๆนะ
คือครั้งหนึ่งในชีวิตใครจะแบบไปได้ขึ้นอย่างเงี้ยมันไม่มีเลยนะ
มันคือที่สุดในชีวิตแล้วที่เราได้ไปทั้งที่1เทรนโลกที่1เทรนไทยแล้วก็ติด
น้อยมาก หลายๆประเทศ
เทรนอีกหลายๆประเทศแล้วก็
แล้วก็ล้านทวิตอ่ะ
มันสูงสุดในชีวิตเราแล้วตอนนี้มันคือ1ล้านทวิตครับผม
แล้ว 1ล้านกว่าทวีตอะมันเกินคนนะ
มันเกินกว่าที่พวกเราเกิดมาแล้วเจอผมสำหรับผม20กว่าปีอันนี้เป็นอะไรที่มัน
พูดถึง
รู้สึกเป็นหนึ่งในความสำเร็จชีวิตอ่ะมันสามารถไปเล่าต่อใน อนาคตเป็นเรื่องเล่าของเราได้อ่ะ
ใช่ ยันลูกบวชเลย
มันเป็นหนึ่งบทของชีวิตเราที่มันถือว่า success นะครับผม
นี่แบบถ้าสมมติพ่อกับแม่รู้คงแบบ ปลื้มใจอะเนาะ ว่าแบบอุ้ยทำไมลูกเราแบบ แมสแล้วปะ
ลูกแมสแล้วครับ
แมสแล้วนะ พี่วอรู้ตัวป่ะว่าตอนนี้แมสแล้วนะ
mass แล้วฉัน mass กว่านี้ไม่ได้แล้วแก
<laughs> อ่ะและอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะ
เอ้ยเดี๋ยวผมแป๊บนึงได้ไหมพี่
ทำไม
เดี๋ยวผมขอย้ายที่ชาร์จแบตพี่มาข้างในห้องได้ปะ
อ่ะปิดเลย
เรามาเจอกันแล้วทุกคน
สวัสดีครับ คือต้องไปไลฟ์ในห้องนะครับต้องแยกกันไลฟ์เพราะว่า
มันจะติดสะท้อน
เสียงมันจะสะท้อนนะครับ
เราอยากให้ทุกคนเห็นเราอยาก
แล้วตอนนี้แบตผมจะหมดผมก็เลยต้องเอา
ไปกล้องเดียว ยกไปเลย
ยกไปทั้งอันเลยใช่ไหม แป๊บนึงนะครับ
คือมันดีใจอะแต่แบบ ผม
ชาร์จแบตก่อน
แม่ง ไม่อยากร้องอะเขิน
แหม
มันแบบ แม่งสุดอะสุดๆจริงๆ
คือคนคนหนึ่งจะทำได้ขนาดนี้ มันยากอะ อยากขอบเอางี้ดีกว่า อีกหนึ่งคำถามที่อยากรู้อยากขอบคุณอะไรพี่วอที่แบบพากันมาได้แบบถึงจุดนี้ อยากขอบคุณอะไรพี่วอไม่ต้องเขินกันนะแบบบอกได้เต็มที่เลย
ก็ ผมก็อยากขอบคุณอ่ะจริงๆแล้วมัน ผมก็มีไปแอบคิดว่าถ้าเราไม่ได้เล่นด้วยกันอ่ะ
ถ้าเป็นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าตัวพี่ไปเล่นกับคนอื่นหรือตัวผมไปเล่นกับคนอื่นอ่ะไม่รู้หรอกว่าผลมันจะดียังไงแต่ว่า พอเราเล่นด้วยกันแล้วมันไปด้วยกันได้อ่ะมันสามารถคือเราทั้งคู่สามารถไปด้วยกันแล้วมันมีจุดนี้อ่ะโคตรโคตรมีความสุขที่แบบครั้งหนึ่งได้มาเจอพี่ได้มาเจอ พี่อ่านได้มาเจอหลายๆคนที่ทำให้เกิดเรื่องราวในวันนี้อ่ะแม่ง โคตร สุดยอดอ่ะมีความสุขจริงอะเนี่ย
ร่วมเป็นตำนานด้วยกันด้วย
สำหรับวอล่ะ คือแบบความรู้สึกที่แบบได้มาเล่นคู่กับหยิ่นแล้วแบบ พากันมาถึงขนาดเนี้ยความรู้สึกส่วนตัวคิดยังไงอยู่ตอนเนี้ย
คือยังไงอ่ะ โอ้
พูดได้เต็มที่เลยไม่ต้องแบบอายเขินน้องอยากรู้ความรู้สึกหลายๆคนก็อยากรู้
ผมคิดเหมือนกันเลยว่า มันถ้าผมไปคู่กับคนอื่นหรือว่าคู่กับใครอ่ะมันคง ไม่รู้จะเป็นยังไงมันไม่น่ามันคงไม่ดีขนาดเนี้ยจริงๆเพราะว่าหยิ่นเป็นคนที่ กระตือรือร้นมากแล้วพยายามมากตอนถ่าย แล้วทุกๆอย่างมันจริงใจตั้งแต่ครั้งแรกเลย อย่างที่ผมบอกว่า ครั้งแรกอ่ะที่เราเจอกันเราไม่คุยกันเลยนั่นก็คือความจริงที่สุดว่าเราไม่พยายามเข้าหา กันโดยที่เราต้องหาเรื่องคุยกันก่อนหรือเปล่าต้องอยากให้สนิทเพื่อทำซีรีส์เราออกมาดี
เพื่อจะเล่นไปด้วยกันได้
เราไม่ได้พยายามแบบนั้นเลย แล้วสุดท้ายมันสนิทกันเองตามธรรมชาติถึงมันจะระยะเวลามันจะยาว ยาวมากที่เราจะเริ่มคุยกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วขอบคุณมากจริงๆ
น้องร้องไห้แล้วนะพี่วอ
บ้า
อะไร
น้องร้องไห้แล้วนะ น้องร้องไห้แล้วนะเนี่ย
โอ้ ขอบคุณมาก
พี่วอห้ามร้องใส่น้องนะ
ขอบ
คือมาไลฟ์ร้องไห้ใส่กันไม่ได้นะ
ห้ามอะไรร้องไห้ใส่กันนะ
ไม่ขอบคุณจริงๆ
อ่ะ อีกหนึ่งอย่างที่อยากให้หยิ่นกับวอขอบคุณแบบ
ขอบคุณ
แฟนคลับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเอาเป็นวอก่อนดีกว่า
ก็
ไม่ต้องร้องนะพี่วอ
ขอบคุณ ไม่
บิวบิว
ขอบคุณทุกคนจริงๆโอ้วันนี้แบบ สุดยอดมาก มันเหมือนเป็นซีรีส์ไม่ใช่ซีรีส์ของผมหรือว่าของหยิ่นหรือว่าของ พี่ผู้จัดหรือว่าใครทั้งนั้นเลย มันเหมือนเป็นซีรีส์ของพวกเราเลย คือไม่มีคุณทุกคนเนี่ยมันจะไม่มาได้ไกลขนาดนี้แล้วมันจะไม่มีโอกาสจะเป็นซีรีส์ใหญ่ได้ทุกคนเอ็นดูเราทุกคนเห็นศักยภาพแล้วทุกคนอยากให้เราได้ไปต่อจริงๆอ่ะไม่มีทุกคนวันนี้มันก็จะไม่มีเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของประเทศไม่มีเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของโลก ไม่มี ความยิ่งใหญ่มันจะขาดความสำคัญไปเลยถ้าเกิดมันขาดทุกคนไป ขอบคุณมากจริงๆที่ ทำให้มันมีค่ามีความหมายกับพวกเรามาก
อ่ะหยิ่นบ้างขอบคุณแบบทุกๆคนกับแฟนคลับ
ก็เหมือนกันครับผมอยากจะขอบคุณทุกคนจากใจจริงใน ทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในช่วงชีวิตเราในตอนนี้ครับมัน มันเรียกว่ามันที่สุดอ่ะมันสุดจริงๆอ่ะผมโอ้ มันโอ้ยพูดไม่ออก ขอบคุณนะครับ
หยิ่นร้องไห้แล้ว
<laughs> มันขอบคุณครับทุกคน
อ่ะพูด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 ไปพูดไป
มันเป็นความดีใจที่แบบ ถึงแม้มันร้องไห้มันก็มันเป็นความดีใจจริงๆอ่ะ ที่มีจุดนี้อ่ะ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆครับแล้วก็ รักทุกคนเหมือนกันครับแล้วก็ดีใจที่ทุกคนรักพวกเราทุกคนเช่นกันครับ ขอบคุณครับ
อ่ะก็ถือว่าแบบภูมิใจอะเนาะมันก็แบบผ่านมาถึงจุดนี้แล้ว จริงๆอย่างที่บอกหลายๆคนแบบ ที่หลายๆคนได้ยินจากหยิ่นบอกว่าถ้าทำถึงเทรนที่หนึ่งทวิตโลกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาจะทุ่มแน่นอน จริงๆเราสัญญาได้นะแต่อยากให้แบบ อยากให้ดูให้จบโปรเจกต์ก่อนนะเข้าใจปะคือมันยังเหลืออีกเรื่องนึงซึ่ง ทั้งสามเรื่องคือมันเป็นชีวิตของคำว่า end of love อะ มันถ้าขาดเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปก็อาจจะไม่มีคนรักเกิดขึ้นก็ได้ คืออยากให้ทุกคนแบบดูให้จบก่อน แล้วหลังจากนั้นน่ะ ข่าวดีอ่ะมันมีแน่ แต่ขอให้ทุกคนช่วยกันดู End of Love จนจบโปรเจกต์นี้สนับสนุนกันต่อไป น้องอีกสองคนด้วย อีกนิดนึงดีกว่าอยากให้หยิ่นกับวอ ฝากแบบพูดถึงในอนาคตแล้วก็ในผลงานหรือว่างานต่อๆไปที่จะแบบไปออกงานหรืออะไรเงี้ยอยากบอกอะไรกับทุกๆคนว่าหลังจากนี้ ถ้าแบบไม่ได้เจอเราแล้วใน คนรักเนี้ยอยากให้เขาแบบ คอย support เราอะไรยังไงอ่ะเอาเป็นหยิ่นก่อนดีกว่า
ก็ทุกคนนะครับ ทุกคนเลยถึงแม้ว่าเรา
จะไม่ได้เจอกัน
ในผลงานข้างหน้าไม่ว่าเราจะเจอหรือเราไม่เจอกันในอนาคตนะครับกลรักจะเกิดขึ้นหรือเปล่า ก็ผมยินดีแล้วที่ครั้งหนึ่ง
ในชีวิตนะ
ในชีวิตทุกคนอยู่กับผมณจุดนี้ แล้วก็อยากให้ทุกคนรักผมต่อไปในอนาคตนะครับ ผมเชื่อว่า ยังเส้นทางยังไม่จบแค่นี้มันต้องไปได้อีก ก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ทุกคนต้องเดินไปด้วยกันเนาะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทุกคนก็อยู่ข้างๆผมครับอยู่ข้างๆพี่วออยู่ข้างๆทุกคนแล้วก็พวกเราก็ ยังคงรักกันดีอีกนานๆตลอดไปแน่นอนครับ
อ่ะพี่วอบ้าง
ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะครับ ก็ เรื่องของเราใน part เรามันก็จบลงไปแล้ว แต่ว่าวันเนี้ยมันจะ ไม่รู้ว่ามันจะฝัง
ดีเลยเนาะ
ได้ยิน
อยู่ในความทรงจำเราไปนานหรือไปตลอดไปเลยอะว่าวันหนึ่งเรา กับทุกคนน่ะ ร่วมพา สิ่งที่เรารักสิ่งที่เราถึงจุด จุดเนี้ยอันดับหนึ่ง ของโลกอ่ะ ก็อยากให้จำโมเมนต์นี้เอาไว้ว่าเราได้พยายามแค่ไหนกับ สิ่งที่เรารัก อนาคตจะเกิดอะไรขึ้นก็ อยากให้ ติดตามกันต่อไปครับอยากให้ ใช่
รับรู้ว่า ครั้งหนึ่งในชีวิต ทุกคนพาเรามาถึงแบบ Twitter อันดับหนึ่งเทรนโลก คือต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งที่ ช่วยพา V-Mark ไปแบบ ทำให้คนทั้งโลกได้รับรู้ว่า V-Mark อ่ะมีตัวตนจริงๆนะ ไว้ รอ หลังจากจบโปรเจกต์ ก็รอฟังแล้วกันว่าจะมีข่าวดีอะไรเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆฝาก support น้องๆกันไปเรื่อยๆนะหลังจากนี้ อาจจะไม่เหมือนเดิมแต่ คิดว่าทุกคนจะต้องได้เจออะไรอีกแน่นอนในเสาร์หน้า รอติดตามนะครับอ่ะโอเค ตอนนี้เครื่องพี่หยิ่นเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยว
มันเริ่มร้อนแล้วบายบ๊ายบายครับ
ไว้แบบ เดี๋ยวไว้แบบไปเจอกันใหม่ บ๊ายบายฮะ
มันร้อนแล้วพี่มันแบบ
ร้อนมากเลย
พูดไม่ได้แล้ว
เปิดก่อนสิ